สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำแขนยาวนะคะ ซึ่งจะตัดต่อแล้วก็รูด ที่ใต้ข้อศอกนะคะ แล้วก็จะมีกระดุมปั๊ม แล้วก็มีไส้ไก่เรียงนะคะ รอบข้อมือก็จะพอดีกับรอบข้อมือของตัวเองนะคะ ก็ให้เตรียมแพทเทิร์นมาตรฐานของแขนเสื้อกดรอยออกมานะคะ โดยที่กำหนดความยาวตามต้องการ แล้วก็ให้ จากหัวแขนนะคะ ให้วัดลงมา ใต้ข้อศอกของแต่ละคนนะคะ ดิฉันจะวัดลงมาที่ 34 เซนติเมตรนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ให้แบ่งเป็น 4 ส่วนนะคะ เท่าๆกัน ในส่วนนี้ค่ะ ก็ให้แบ่งเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน กำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็ตีเส้นเลยค่ะ แล้วให้ตัดออกมานะคะ จะเป็นส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 แล้วก็ให้แทรกกระดาษนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ จะแทรก ส่วนตรงกลางแทรก 6 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ด้านข้างๆก็ 4 เซนติเมตรไปเรื่อยๆค่ะ เวลาตัดกระดาษนะคะ ด้านบน อย่าตัดให้ขาดนะคะ แล้วก็จะมี อีกส่วนหนึ่งนะคะ จะสมมุติให้เป็นกระดุมติดมาเป็นแถวแบบนี้ค่ะ เป็นเม็ดๆ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ไส้ไก่ที่ว่าทำเป็นห่วงๆไว้คล้องกับกระดุมนะคะ เมื่อเราแทรกกระดาษเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ให้โค้งขึ้นมานิดหนึ่งสัก1 เซนติเมตรค่ะ ที่หัวแขนนะคะ เพื่อที่แขนจะได้ออกมา สอดคล้องกัน ในส่วนของปลายแขนก็เหมือนกันค่ะ ให้โค้งนะคะ เพื่อที่จะ ให้สมดุลกันค่ะ มาดูที่แทรกกระดาษนะคะ เนี่ยค่ะ แทรกกระดาษก็จะ ส่วนที่1ตัดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ในส่วนนี้เราก็โค้ง ไปเรื่อยๆค่ะ ให้เส้นสอดคล้องกัน แล้วก็ส่วนด้านบนของหัวแขน ก็ตีขึ้นสัก1 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่สองนะคะ เวลาเข้าแขน ก็เย็บรูดสองเส้นนะคะ รูดให้พอดีกับ ชิ้นที่สองนะคะ ถึงจะเอามาเข้ากัน ส่วนหัวแขน เวลาเข้าแขนก็ ให้เย็บรูดนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเป็นกระปุกจะได้ออกมาเป็นรูปแขนที่สวย คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีค่ะ